สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ นี่เลยสวัสดีนะคะ วันนี้ช่องพระบ้านพระเหมานะคะ ราคาหนึ่งร้อยน้องก็มาใน อี พี ที่สามสิบเอ็ดนะคะ อี พี ที่สามสิบเอ็ดนะพี่ๆนะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาสอบถามกันได้นะคะ หรือจะโทรมาที่เบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ สาม หก ศูนย์ เก้า หก นะคะ นี่เลย หรือว่าพี่ๆท่านใดสนใจนะ หรือว่าหากน้องให้ดูแล้วพี่ๆไม่ทันก็ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะ ว่าอยากได้พระแนวไหนนะคะ โอ้โห ด้านหลังนี่แพ็คของเสียงดังจังเลยนะคะ <laughs> อย่าลืมนะคะ น้องก็ขอฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้น้องด้วยนะคะ น้องจะได้เหมาพระสวยๆมาให้พี่ๆรับชมกันในทุกๆวันเลยนะคะ เราก็จะมาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะพี่ๆนะ รายการที่หนึ่งนะคะ เราก็จะมาเริ่มกันที่ นี่เลยนะคะ แอบเบอร์นิดหน่อยนะคะ ขออนุญาตซูมนะ นี่เลยนะคะ เป็นรูปหล่อพระเจ้าตากนะพี่ๆนะ รายการที่หนึ่งนะคะ ก็ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่เลยนั่งอยู่บนบัลลังก์เท่ๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เท่ๆสุขุมนุ่มลึกนะ นี่เลยนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ ฐานก็ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็จะมีค่าจัดส่งนะคะ ห้าสิบบาทนะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สองค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อชุยค่ะพี่ๆค่ะ นี่เลยหลวงพ่อชุยเลยนะ หอมๆเลยนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่สองนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามค่ะ รายการที่สามนี้นะคะ เป็นสมเด็จหน้าขาวนะคะ นี่เลย มีคราบกรุเก่าๆเนื้อหาเก่าๆเลยนี่ คราบกรุดำๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สามนะคะ ก็ราคาหนึ่งร้อยบาทเช่นเดียวกันนะพี่ๆนะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่นี้นะคะ จะเป็นนี่เลยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เก่าๆเลยนะพี่ๆนะ ไม่รู้ว่าผ่านสงครามมากับพระเจ้าตากหรือเปล่านะคะ รายการที่สี่นี้นะพี่ๆดู เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ราคาแค่หนึ่งร้อยบาทนะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้านะคะ จะเป็นนี่เลยค่ะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ นี่เลยนะคะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะ นี่เลยนะ ราคาก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ รายการที่ห้านะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่หกค่ะ รายการที่หกนะพี่ๆ จะเป็นนี่เลยค่ะ เป็นพระหลวงปู่สุขนะคะ เนื้อหา เก่าๆเลยนะ รายการนี้นะ ด้านข้างด้านหลังนะคะ ราคาก็หนึ่งร้อยบาทนะ รายการที่หกนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เป็นพระกิ่งนะพี่ๆ พระกริ่งนะคะ นี่เลยรายการที่เจ็ดนะ พระกิ่งนะ ราคาก็หนึ่งร้อยบาทเช่นเดียวกันนะพี่ๆ อันนี้ทานนะคะ ประมาณนี้เลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดของน้องจะเป็น นี่เลยค่ะ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะ นี่เลยนะ เก่าๆเลยนะพี่ๆนะ นี่ พี่ๆท่านใดชอบพระเก่าๆก็อุดหนุนกันได้นะคะ นี่เลยนะ น้องก็มาหารายได้พิเศษนะคะพี่ๆนะ รายการที่แปดนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้านะคะ จะเป็นนี่เลยค่ะ เป็นพระปิดตานะพี่ๆ พระปิดตาเก่าๆสวยๆเลยนะคะ รายการที่เก้านะคะ นี่ อันนี้ด้านหลังนะพี่ๆนะ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่เก้าก็ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็มีค่าจัดส่งนะคะห้าสิบบาทค่ะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ สิบค่ะ รายการที่สิบนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นหลวงพ่ออี่นะคะ วัดสัตหีบค่ะพี่ๆ นี่เลยนะ สวยๆเลยนะคะ เป็นเหรียญเก่าๆสวยๆเลยนะ รายการที่สิบนะคะ นี่เลยเป็นที่ระลึกนะคะ ในงานหล่อพระพุทธรูปนะ ปีก็สองสี่เจ็ดสามนะคะ ก็เก่าแล้วนะพี่ๆนะ เป็นร้อยปีแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการนี้นะคะเป็น รูปหล่อนะคะ ครูเที่ยงนะพี่ๆนะ นี่เลยนะ เป็นคารวาสนะคะ นี่เลยคารวาสเที่ยงนะพี่ๆนะ สวยๆเก่าๆเลยนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะ ด้านข้างนะคะ นี่ด้านหลังประมาณนี้เลยรายละเอียดชัดมากเลยนะพี่ๆนะ เห็นเส้นผมกันเลยนะ รายการนี้นะ รายการที่สิบเอ็ดนะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่สิบสองนะคะ รายการนี้สะดุดตาเหลือเกินนะคะ นี่เลยเป็นสีทองทองแบบนี้เลยนะ เลยนะคะ เป็นพดด้วงนะพี่ๆนะ นี่ สวยๆเลยนะ สีทองตะลึงตะลึงแบบนี้เลยนะคะ ก็ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสองนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสามค่ะพี่ๆ รายการที่สิบสามนะคะจะเป็น นี่เลยนะคะพระปิดตานะคะ เนื้อมันๆเงาๆแบบนี้เลยนะ แวววับสวยๆเลยนะคะ นี่เหมือนทาน้ำมันเลยนะคะ แต่ว่าน้องไม่ได้ทานะพี่ๆนะ นี่เลยเขามันด้วยตัวของเขาเองนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ รายการนี้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสี่ค่ะ รายการนี้นะคะก็จะเป็น นี่เลยนะคะ เป็นพระกิ่งนะคะพี่ๆค่ะ พระกิ่งนะนี่เลย ชื่ออะไรนะน้องจำไม่ได้นะ ประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ด้านหลังนะ นี่เลยรายละเอียดแบบนี้นะคะ ราคาแค่หนึ่งร้อยบาทนะ รายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบห้าค่ะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นนี้เลยค่ะ เป็นพระสมเด็จนะพี่ๆนะ เนื้อเหลืองๆนวลๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆเลยนะ รายการที่สิบห้านะคะ อันนี้ด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบหกค่ะ รายการที่สิบหกนะคะจะเป็น นี่เลยเป็นเหรียญหล่อนะ เหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะ รายการที่สิบหกนะ สวยๆเลยนะ รายการนี้นะพี่ๆ ดูตำหนิรายละเอียดกันดีๆนะคะ จดจำเลขรายการแล้วก็อย่าลืมเลข อี พี กันด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนี่เลยเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่ๆนะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินสวยๆสวยพระร่วงนิดหน่อยนะคะ แต่เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รายการนี้รายการที่สิบเจ็ดนะคะ นี่ด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะ เก่าๆแล้วนะคะ อันนี้ฐานค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบแปดค่ะ รายการที่สิบแปด เป็นนี่เลยนะ เรามาดูเหรียญเลี่ยมกันบ้างดีกว่านะคะ นี่เลยนะ นี่นะคะก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคำบุนะพี่ๆนะ เป็นรุ่นที่หนึ่งเลยนะคะ เป็นปีสองห้าสองสองนะ รายการนี้เหมือนจะเพิ่งมีมานะพี่ๆนะ นี่เลย อย่าช้านะคะ ถ้าช้าหมดน้องก็ไม่รับประกันนะคะ นี่เลยนะ รายการที่สิบแปดนะคะ นี่เลยนะ มาใหม่นะพี่ๆนะ เป็นรุ่นที่หนึ่งน่าจะหายากแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ รายการนี้นะคะ น่าจะเป็นพระเก่าไม่ทราบที่นะคะ แต่ว่าน่าจะเป็นเนื้อผงนะพี่ๆนะ นี่เลยเก่าๆเลยนะ อันเล็กๆนะคะ นี่รายการที่ยี่เอ้ยสิบเก้านะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ มีหยักใยเกาะแล้วนะคะ ก็เก่าๆมาเลยนะคะ รายการนี้นะ ราคาก็หนึ่งร้อยบาทเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองมานะคะใครมีเงินใครมีทองก็ซื้อเก็บกันได้นะคะนี่เลย รายการที่ยี่สิบนะคะเป็นรุ่นอุดมทรัพย์พี่ๆนะนี่เลย เป็นรุ่นเงินล้านเลยนะคะนี่นะคะปีปี เป็นปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะลิ้นพันนิดหน่อยนะคะนี่นะพี่ๆนะ นี่เลยรุ่นรุ่นอุดมทรัพย์นะคะรายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหล่อ เก่ามากเลยนะคะ รายการนี้เก่าๆเลยนะพี่ๆนะไม่เห็นหน้าหลวงพ่อแล้วนะคะเห็นแค่ยันแล้วนะด้านหลังนะ นี่ประมาณนี้เลยนะคะก็รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะราคาหนึ่งร้อยบาทนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสองค่ะรายการที่ยี่สิบสองนะ เอ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะรายการนี้เป็นปั๊มลงไปนะพี่ๆนะ นี่เลย สวยๆเลยนะคะรายการที่ยี่สิบสองนะคะ อันนี้ด้านข้างนะ นี่ด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะเป็นที่ระลึกนะคะในปีสองสี่เจ็ดแปดหน้ารายการที่ยี่สิบสองนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสามค่ะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะเป็นนี่เลยนะคะเป็นเหรียญพระพรหมสีหน้านะเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดแบบนี้เลยนะคะใช่ไหมไม่ใช่ เป็นเหลี่ยมสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะพี่ๆค่ะแต่ว่าเป็นแนวนี้นะ นี่เลยนะคะสวยๆเลยนะคะเหรียญพระพรหมสีหน้านะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตานะคะ ไม่รู้ว่าทาแป้งมาหรือเปล่านะพี่ๆนะนี่ขาวๆเลยนะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะราคาก็หนึ่งร้อยบาทนะ นี่เลยนะคะฐานประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบห้าค่ะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ นี่เลยเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ นี่เลยนะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะ พี่ดูตำหนิด้านแขนดีๆนะนี่นะสวยๆเลย รายการนี้นะคะก็ราคาหนึ่งร้อยบาทนะรายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบหกค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะพี่ นี่เลยปีสองห้าสองสี่นะคะ เนื้อหาชัดๆเลยน้องก็เลี่ยมใส่กรอบมาพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังก็ประมาณนี้นะพี่ๆนะ สวยๆกันเลยนะคะรายการที่ยี่สิบหกนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะจะเป็น เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ นี่เลยเหรียญหลวงปู่เอี่ยม สวยๆเลยนะ ลายกระหนกด้านข้างก็สวยมากเลยนะคะ นี่ด้านข้างด้านหลังนะพี่ๆนะ เป็นปีสองสี่หกเก้านะ หลวงปู่เอี่ยมรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบแปดค่ะ รายการนี้นะคะ โอ้โห เป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชนะคะ นี่เลยจากวัดมหาธาตุวรมหาวิหารนะคะ หรือเรียกว่าสั้นๆนะคะว่าวัดใหญ่นะพี่ๆนะ รายการที่ยี่สิบแปดนี้นะคะ นี่เลย จากจังหวัดพิษณุโลกนะ เป็นรูปหล่อสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ จะเป็นนี่เลยค่ะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะ เก่าๆเขียวๆเลยนะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามสิบค่ะ รายการที่สามสิบนะคะ นี่เลยนะ เป็นพระปิดตานะพี่ๆนะ พระปิดตาเนื้อหาสวยๆเลยนะคะ นี่เนื้อเล่นแสงด้วยนะคะ รายการนี้นะ รายการที่สามสิบนะคะ อย่าลืมนะคะ จดจำเลข อี พี แล้วก็เลขรายการให้น้องด้วยนะ วันนี้ อี พี ที่สามสิบเอ็ดนะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้นะ พี่ๆท่านใดสนใจก็โทรกันเข้ามาได้นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ สาม หก ศูนย์ เก้า หก นะคะ อันนี้ด้านหลังก็จะเป็นหน้าหลวงปู่ทิมแบบนี้นะคะ นี่เลย ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลยนะพี่ๆนะ รายการนี้นะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ รายการที่สามสิบสองนี่เลยค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดหัวนานะคะ นี่เลยนะ สวยๆเก่าๆเลยนะคะ เลี่ยมใส่กรอบสีแดงมาพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ เป็นรุ่นที่หนึ่งนะพี่ๆ นี่เลยเป็นรุ่นที่หนึ่งปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะคะ รายการที่สามสิบสองนะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามสิบสามค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะพี่ๆนะ นี่เลยหลวงพ่อเงินเก่าๆเลยนะคะ เก่าๆสวยๆเลยนะพี่ๆจดจำรายละเอียดกันดีๆนะ ฐานประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่สามสิบสามนะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามสิบสี่ค่ะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ ก็จะเป็นนี่เลยนะ เป็นพระปิดตาเก่าๆนะพี่ๆนะ รายการนี้ก็ไม่มันนะคะ นี่เลยนะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ ราคาก็หนึ่งร้อยบาทนะ ก็จะมีค่าจัดส่งนะคะ ห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามสิบห้าค่ะ รายการที่สามสิบห้านี้นะคะ น่าจะเป็นพระเนื้อผงนะ เก่าๆเลยนะคะ รายการนี้ก็ ราคาหนึ่งร้อยบาทเช่นเดียวกันนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ นี่ สวยๆเลยนะคะ จดจำเลขรายการแล้วก็เลข อี พี กันด้วยนะพี่ๆนะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามสิบหกค่ะ รายการที่สามสิบหกนะคะ รายการนี้ เป็นพระสมเด็จนะพี่ๆนะ นี่เลยเนื้อหาด้านหน้าชัดๆเลยนะคะ เก่าๆเลยนะ นี่เลย มองไม่เห็นสีพระจริงแล้วนะคะ เพราะว่าเก่าจริงๆนะพี่ๆนะ พี่ๆดูความเก่านะคะ รายการที่สามสิบหกนี้นะ นี่นะ ประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะ รายการที่สามสิบเจ็ดของเราด้านหลังนะคะ เป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่มานะ นี่เลยรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นปี สอง สองสี่หรือเปล่าคะ สองสี่หกสี่นะพี่ๆนะ เหรียญเก่าไม่ทราบที่นะคะ ก็รายการนี้ หนึ่งร้อยบาทนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามสิบแปดค่ะ รายการนี้น่าจะเป็นพระหลวงปู่สุขนะคะ ถ้าน้องจำไม่ผิดนะ ถ้าน้องจำผิดก็จดจำเลขรายการกันแล้วนะกันนะพี่ๆนะ สวยๆเลยนะคะ รายการนี้นะ ก็รายการที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามสิบเก้า รายการที่สามสิบเก้านะคะ นี่เลยนะ จะเป็นเหรียญพระปิดตานะคะ เป็นเหรียญหล่อพระปิดตาสวยๆเลยนะพี่ๆนะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นเหรียญสีทองแดงแบบนี้เลยนะ ด้านหลังก็จะเป็นยันนะคะ ราคาก็หนึ่งร้อยบาทนะ สำหรับพี่ท่านใดที่สนใจหากน้องไวไปหรือไม่ทันก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code มาสอบถามกันได้นะคะ หรือจะขอดูรูปเพิ่มเติมก็ได้นะ หรือจะโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ สาม หก ศูนย์ เก้า หก นะคะ วันนี้ช่องพระบ้านพระเหมาราคาหนึ่งร้อย อี พี ที่สามสิบเอ็ด นะคะ อย่าลืมนะคะ จดจำเลข อี พี แล้วก็เลขรายการให้น้องด้วยนะ น้องก็ขอฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้น้องกันด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะดูรายการที่สี่สิบกันเลยนะ แอบกระซิบนิดนึงนะคะ วันนี้น้องก็มีรายการพิเศษมาให้แบบว่าจุกๆพี่ๆนะ จุกๆเลยนะวันนี้นะ รายการพิเศษนะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบนะ นี่เลยนะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะพี่ๆนะ เป็นที่ระลึกรับราชการนะคะ ครบสามสิบปีนะ สวยๆเลยนะคะ ด้านนี้เป็นมีดกับปืนนะคะ โหดๆนะพี่ๆนะ รายการนี้โหดๆเลยนะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ ด้านหลังเป็นนี่เลยนะ สวยๆเลยนะคะ ก็รายการที่สี่สิบนะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดค่ะ รายการนี้คุ้นๆนะคะ คุ้นๆเลยนะรายการนี้นะ ต้องเห็นชื่อก่อนนะ ไม่เห็นนะคะ รายการนี้ไม่เห็นไม่คุ้นแล้วนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะ ก็ราคาหนึ่งร้อยบาทนะพี่ๆนะ นี่เลยนะ สวยๆเก่าๆเลยนะ คุ้นๆเลยนะคะ ยันด้านหน้าน้องจำไม่ได้นะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบสองนะคะ สี่สิบสองจะเป็น นี่เลยนะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะพี่ๆนะ รุ่นนั่งบนพานสวยๆเลยนะคะ นี่นะ เป็นฉลองอายุครบแปดรอบ พศสองห้าหนึ่งแปดนะคะ เลี่ยมใส่กรอบมาพร้อมใช้งานเลย ได้ทั้งพระได้ทั้งกรอบ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะ โอ้ยันด้านหลังโคตรสวยนะพี่ๆนะ รายการที่สี่สิบสองนี้นะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สี่สิบสามนะคะ
เลยค่ะ
รายการนี้
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห โคตรเก่าพี่ๆ
ไม่
รายการนี้โคตรเก่าเลยอะ
องค์ที่แปดนี่องค์ใหญ่กว่าที่พี่เอาอีก
เหมือนจะขี่ไก่ด้วยนะพี่ๆนะ ขี่ไก่หรือแพะน้องไม่แน่ใจนะ
องค์เล็ก
นี่พี่ๆก็ไปเดาหลวงพ่อกันเองนะคะ หากเดาไม่รู้ก็อุดหนุนกันไปรับชมใกล้ๆได้เลยนะ รายการที่สี่สิบสามนะคะ ก็ราคาหนึ่งร้อยบาทนะ
อ่า
ต่อไปนะคะ
ที่พี่องค์เนี่ยนะที่องค์ใหญ่
เป็นรายการที่สี่สิบสี่ค่ะ รายการที่สี่สิบสี่นะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ปีสองห้าศูนย์สามรุ่นอายุครบแปดสิบสองปีนะ
สมเด็จนะสมเด็จปกโตที่องค์เล็กๆอ่ะ
นี่เลยนะคะ รายการที่สี่สิบสี่นะคะ ก็ราคาหนึ่งร้อยบาทนะ
อ่า
ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สี่สิบห้าค่ะ
แล้วจะเอาอะไรเพิ่ม
นี่พี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะ
อะไรเอฟซีเอฟซี
เป็นเหรียญรุ่นทรงระฆังแบบนี้เลยนะคะ ระฆังดังเพราะคนตีนะคะพี่ๆค่ะ
เอาเป็นขององค์เล็ก
<laughs> นี่เลยนะคะ รายการที่สี่สิบห้านะคะ นี่เลยนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ รุ่นระฆังนะคะ เป็นเหรียญสิริมงคลนะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะพี่ๆนะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สี่สิบหกค่ะ รายการนี้เป็นเหรียญพ่อท่านหนุ่ยนะคะ อายุเจ็ดสิบแปดปีนะพี่ๆ นี่เลยนะ เป็นปีสองสี่เจ็ดเก้าเก้าเก้านะคะ ด้านหลังก็จะเป็นเสือแบบนี้เลยนะ เสือน่ารักน่ารักเลยนะคะ รายการด้านหลังนี้นะ เหมือนแมวเลยนะพี่ๆนะ รายการที่สี่สิบหกนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สี่สิบเจ็ดค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญเก่าวัดบ้านแหลมค่ะพี่ๆ นี่เลยเหรียญเก่าวัดบ้านแหลม ราคาหนึ่งร้อยบาทนะ นี่เก่าๆเลยนะคะ รายการที่สี่สิบเจ็ดนะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สี่สิบแปดค่ะ รายการนี้นะคะเป็น เหรียญหลวงพ่อกันนะพี่ๆนะ รายการที่สี่สิบแปดนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านใดชอบก็อุดหนุนกันได้นะคะ นี่น้องจะได้มีค่าขนมนะคะนี่เลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่สิบเก้าค่ะ รายการนี้ก็เป็นเหรียญเก่าวัดบ้านแหลมเหมือนกันนะ รายการที่สี่สิบเก้านะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะ เก่าๆเลยเป็นเหรียญหล่อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ราคาก็หนึ่งร้อยบาทนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ห้าสิบค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ห้าสิบนะคะนี่เลยค่ะ เป็น เหรียญหลวงพ่อแช่มนะคะ รุ่นไม้เท้าศักดิ์สิทธิ์นะคะนี่เลยนะ จากวัดฉลองนะคะพี่ๆค่ะรายการที่ห้าสิบนะคะ เป็นเหรียญสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้เลยนะคะ ราคาก็หนึ่งร้อยบาทนะ สวยๆเลยนะคะ รายการนี้นะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจก็สแกน คิว อาร์ Code กันได้นะคะ นี่เลยนะ หรือจะโทรมาที่เบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ สาม หก ศูนย์ เก้า หก นะคะ วันนี้ช่องพระบ้านพระเหมาราคาหนึ่งร้อย อี พี ที่สามสิบเอ็ดนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปในสักวันเลยนะพี่ๆนะ น้องจะได้เหมาพระสวยๆแบบที่พี่ๆไม่เคยเห็นมาให้รับชมกันนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นรายการพิเศษนะพี่ๆนะ นี่เลยรายการพิเศษของน้องจะราคา สามร้อยบาทนะพี่ๆนะ รายการพิเศษนะคะก็จะราคาสามร้อยบาทนะคะ เราก็จะมาเริ่มรายการที่ห้าสิบเอ็ดกันเลยนะคะ นี่เลยเรามาเริ่มเอาที่สวยๆงามๆดีกว่านะคะ เอ๊ะรายการนี้ รายการนี้นะคะเป็นเทวรูปนะพี่ๆนะ นี่เลยเทวรูปสวยๆเลยนะคะ จากสมัยยุค ธาราวดีนะคะพี่ๆคะ นี่เลยนะเป็นสีทองแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ ราคาสามร้อยบาทนะคะ สวยๆเลยนะ รายการที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ เทวรูปเก่าๆแบบนี้เลยนะ หาไม่ได้แล้วนะคะ ในยุคใหม่ๆนะพี่ๆนะ รายการที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ห้าสิบสองค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เลี่ยมใส่กรอบแบบนี้เลย นี่เลยนะ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเลี่ยมใส่กรอบมาแบบนี้เลยนะ ราคาก็สามร้อยบาทนะคะ เก่าๆสวยๆเลยนะพี่ๆนะ รายการที่ห้าสิบ สองนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ห้าสิบสามค่ะ รายการที่ห้าสิบสามนี้นะคะเป็นพระสมเด็จนะ พระสมเด็จนี่เลย พระสมเด็จ เลี่ยมใส่กรอบมาสวยๆเลยนะคะ พระเนื้อหาเก่าๆแบบนี้ ราคาสามร้อยบาทนะคะ รายการที่ห้าสิบสามนะ ก็จะมีค่าจัดส่งนะคะห้าสิบบาทนะพี่ๆนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ห้าสิบสี่ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ อิสริโกนะ นี่ เป็นเหรียญ สวยๆเลยนะคะ ก็ราคาสามร้อยบาทนะคะ เป็นที่ระลึกนะคะในงานฝังลูกนิมิตนะ เป็น รุ่นอรหันต์นะคะ นี่เลย ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ห้าสิบห้าค่ะ รายการนี้นะคะก็ อื้อหือ เป็นเหรียญพ่อท่านเขียวนะคะ เป็นเหรียญสีทองทองแบบนี้เลย นี่เลยนะคะ สวยๆเลยนะ รายการที่ห้าสิบห้านะคะ ก็ราคาสามร้อยบาทนะคะ นี่เลยนะคะ เป็น ปีพศสองห้าหนึ่งสามนะพี่ๆนะ อย่าลืมนะคะ มีค่าจัดส่งห้าสิบบาทด้วยนะ แล้วก็จดจำเลข อี พี ให้น้องด้วยนะคะ วันนี้ อี พี ที่ สามสิบเอ็ดนะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ห้าสิบหกค่ะ รายการที่ห้าสิบหกนี้นะคะ จะเป็น เหรียญหลวงพ่อจาดนะพี่ๆนะ นี่เลย ดูตำหนิดูรายละเอียดกันดีๆนะคะ รายการนี้ก็สามร้อยบาทเช่นเดียวกันนะคะ รายการที่ห้าสิบหกนะ ด้านหลังจะเป็นพระปิดตาใต้ฐานดอกบัวแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นรายการที่ห้าสิบเจ็ดค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญฉลุหลวงพ่อกันพี่ๆ โอ้ยเหลี่ยมใส่กรอบมาสวยๆนะพี่ๆนะ นี่เลยโคตรเก่าพี่ๆ ดูโคตรเก่าจริงๆ ปีนี้เลยสองสี่หกเก้านะคะ หรือสองห้าหกเก้านะ มองไม่เห็นแล้วนะ นี่เลยสวยๆเก่าๆนะ เลี่ยมใส่กรอบสวยๆนะ รายการที่ห้าสิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญฉลุเลย ราคาก็สามร้อยบาทนะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ห้าสิบแปดค่ะ รายการที่ห้าสิบแปดนะคะ นี่เลย เป็นพระสมเด็จ เก่าๆ เลี่ยมใส่กรอบไซส์มาพร้อมใช้งานเลยนะคะ ราคาก็สามร้อยบาทเช่นเดียวกันนะคะ นี่เลยนะ เก่าๆเลยนะ นี่นะ น้องก็มีให้เลือกหลายแบบนะ พี่ๆชอบแบบไหน ก็ทักมาสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ห้าสิบเก้าค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟ้อนนะคะ ดีสว่าง รายการนี้เพิ่งมาครั้งแรกนะพี่ๆนะ นี่ช้าหมดอดนะคะ เพิ่งมาครั้งแรกจริงๆด้วยรายการนี้นะคะ ปีสองสี่เก้าศูนย์นะคะ นี่เลยนะ ด้านหลังเป็นยันประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ห้าสิบเก้านะ ก็ราคาสามร้อยบาทนะคะ นี่เลยเพิ่งมาครั้งแรกนะพี่ๆนะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่หกสิบค่ะ นี่เลยนะคะ รายการนี้เป็นพระปิดตานะพี่ๆ พระปิดตาสวยๆด้านหน้าแปะแผ่นทองมาด้วยนะคะ ก็ราคาสามร้อยบาทนะ เลี่ยมใส่กรอบมาพร้อมใช้งานเลยนะ เห็นไหมคะวันนี้น้องบอกแล้วนะว่ารายการพิเศษมาแบบจุกๆกันเลยนะ ตั้งสิบรายการนะ ทั้งสิบรายการนี้ก็รายการละสามร้อยบาทนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ ก็นี่เลยนะ สแกน คิว อาร์ Code นะคะ สอบถามกันได้เลยหรือจะโทรเข้ามานะคะ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ สาม หก ศูนย์ เก้า หก นะ แล้วก็วันนี้นะคะ อี พี ที่ สามสิบเอ็ด นะพี่ๆนะ น้องก็ขอขอบพระคุณพี่ๆนะคะ ทุกคนเลยที่ดูกันจนจบคลิปนะคะ ไม่อุดหนุนก็ไม่เป็นไรนะ ก็ดูกันในทุกๆวันนะ ถ้าเกิดพี่ๆนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ น้องก็ขอลาไปก่อนวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ